อันนี้นะคะจะเป็นแผ่นรองซับฉี่ที่ใช้ได้สองด้านนะคะ แต่ด้านบนจะเป็นเนื้อเรียบนี่นะคะ
ค่ะ
เป็นผ้าคอตตอน แล้วก็มีการเย็บมุมเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังจะเป็นเหมือนผ้าขนๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเคลือบกันน้ำไว้ด้านใน
ใช
เวลาที่น้องฉี่อะค่ะ
่
น้ำก็จะซึมเก็บกักไว้ในตัวผ้านี้นะคะ ไม่ออกไปข้างหลัง
อันนี้นะคะ เวลาปูเต็มผืนไปกับที่นอนค่ะ หรือบางทีเราไปเดินห้างสรรพสินค้านะคะ สามารถวางในที่เปลี่ยนผ้าอ้อมได้ด้วยค่ะ พกพาเล็กสะด่วกใส่กระเป๋าคุณแม่เล็กนิดเดียว
ใช ค่ะ อันนี้ก็คือเราใช้ได้สองอย่างคือเปลี่ยนผ้าอ้อมได้
ค่ะ
พกพา ใช้ที่บ้านก็ได้ เราใช้แพมเพิร์สก็ปูได้นะคะ เผื่อว่ามันเปลี่ยนไม่ทันหรือว่าน้องฉี่เยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ราคาเบาๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเขาจะมีให้เลือกหลายลายมากนะคะ ลองสอบถามแอดมินมาได้
ค่ะ เรามีเป็นคลิปวิดีโอให้ดูด้วยนะคะว่าเนื้อผ้าเขาจะประมาณไหนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะที่เราได้ทดลองปูกับเบาะที่นอนลูกนะคะ ก็อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะตัวนี้ เวลาใช้งานก็ง่ายๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ใน ไอ จี ดูนะคะว่าจะเป็นแบบนี้ อันนี้ผ้าด้านหน้าค่ะ ชัดไหมคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้
เห็นไหมมันจะเป็นขนๆนิดนึงค่ะ
ค่ะ
นุ่มสบายส่วนด้านหน้าจะเป็นคอตตอนเนื้อเรียบนะคะ
ด้านหน้า ค่ะ
เป็นเหมือนผ้ายืดค่ะ ที่ไม่ได้ยืดมาก
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ขนาดกำลังดีค่ะ
อันนี้
ห้าสิบคูณเจ็ดสิบ เซนนะคะ
ราคาผืนละ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีหลายลายให้เลือกนะคะ
ค่ะ